สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เสนอ Märzenstern หรือว่าดาวเดือนมีนาคมนะคะ ทั้งหมู่บ้านของมาดามเนี่ย ดอกไม้ชนิดนี้ มันจะบานในเดือนมีนาคมนะคะ ก็เลยเรียกว่า Märzenstern März ก็เดือนมีนาคม Stern นั่นก็คือดาวนะคะ ที่อื่นอาจจะบานเร็วกว่านี้นะคะ ทีนี้เราก็ขอเสนอมันมีหลายสีว่างั้นเถอะนะคะ สีขาวแล้วก็มีข้างในสีส้ม สีเหลือง ก็มีเหมือนกับเกสรมันนะคะ อยู่ข้างในก็เป็นสีส้ม ก็แตกต่างกันไปนะคะ สวยมาก เราก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามด้วยกันนะคะ ก็ไปถ่ายมา3ที่เลยค่ะ ที่ตรงที่เห็นนี่ก็คือที่ทำงานของเราเอง มันใกล้จะโรยแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้วันที่ 29 นะคะ อีก2วันมันก็จะหมดเดือนมีนาแล้วค่ะแต่ว่าภาษาไทยก็ไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ แต่ดอกไม้ชนิดนี้ใช้ขยายพันธุ์โดยใช้หัวนะคะ อันนี้อีกที่หนึ่งที่มันเป็นสวนของรัฐบาลนะคะ สามารถเข้าไปชมได้ เดือนมีนาก็จะไปชมดอกไม้ชนิดนี้นะคะพอเดือนเมษาเราก็จะไปชมดอกทูลเฟนเนี่ยค่ะ ดอกสวยมากเลย สวยสวยสวย มันมีแดดค่ะ ก็เลยสีมันอันไหนอยู่ในร่มมันก็จะเข้มหน่อย อันไหนสีที่โดนแดดมันก็จะจางนิดนึงนะคะ แต่สวยงามมาก สวยจริงๆ สำหรับคนที่ชอบดอกไม้เหมือนเรานะคะ ดูแล้วสบายตาสบายใจ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะคะ อี ค่ะอันนี้ก็ดอกมันคล้ายๆดอกกล้วยไม้นะคะ เกสรก็ จะเรียกเกสรได้ไหม มันข้างในมันนะเนาะมันก็จะยาวๆออกมา ส่วนหนึ่งของดอกมันว่างั้นเถอะ ก็จะมีสีขาว สีขาวล้วนก็มีนะคะแต่มาดามถ่ายไม่ทัน มันโรยไปซะก่อน นี่ค่ะตรงถูกแดดมันก็จะดูจางๆสักนิดหนึ่ง เพราะแดดมันส่องนะคะ ตรงนี้ในร่ม สวยค่ะสวย สวยเกินคำบรรยาย คนบรรยายนะบรรยายไม่ได้สวยแล้วค่ะบรรยายตามธรรมชาติ แต่ว่าดอกไม้นี่สวยจริงๆ ระยะนี้ก็จะให้ดูดอกไม้ไปก่อนนะคะเพราะว่ามันแข่งกันบานน่าดูเลย อันนี้ก็ ดอกสีขาว แล้วก็ข้างในเป็นสีเหลืองนะคะก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง มันก็จะอยู่ปนๆกันไป แต่ว่าระยะ ที่มันอยู่ได้หมายถึงว่าบานแล้วอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณเดือนหนึ่ง มันก็จะร่วงไป นี่ก็อีกที่หนึ่ง อันนี้ ส่วนของคนอื่นเขา มาแอบถ่าย เดินผ่านไปเห็นก็เลยถ่ายมันสวย เห็นไหมคะมันจะแปลกจาก ที่ถ่ายทำมา ตรงนี้มันจะมีดอกไม้ดอกเล็กดอกน้อย ผสมผสานกันมาสวยค่ะสวย ธรรมชาติมากเลยตรงนี้สวยงามมาก กลีบข้างนอกเป็นสีขาวพอกลีบข้างในก็เป็นสีเหลือง สวยไม่บอกใคร ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็มาช่วยกันดูคลิปให้กันนะคะ ก็พบกันใหม่ครั้งหน้า ลองทายสิว่าครั้งหน้าจะมีอะไรให้ชม สวัสดีค่ะ